เรื่องเมื่อวานใช่ไหมเขือ เดี๋ยวหลังรีเล่นเลยก็ได้ครับ
โอเคโอเคครับโอเคครับ
โอเค
ไวใช่ไหมพี่
ถ้าง่วงก็ไปพักก่อนก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้อยู่ได้อยู่
เพราะว่า
สิบห้าใบ
หัวหัวแก๊งผมก็ไม่อยู่เหมือนกัน
แต่ก็ตื่นแล้วพี่ต๊อดอะ
ได้ครับได้ครับตามคุณ
ได้ครับได้ได้
อยู่แล้วครับ
สิบ
ได้
สิบห้าใบหลังรีสี่ทุ่มครึ่งถูกไหม
ถูกต้องครับ
มึงมึงมึงไอเฟกมันมีอะไรอยากจะพูดกับมึงอะพูดไปเลยไอเฟก
ได้ครับได้ ครับพี่ เอาไงแบบ
ไอเฟกมันฝากบอกว่า สิบห้า ใบขอนิดๆนะครับ อยากวัดเชิงอ่ะมันบอกเงี้ย
ได้ครับได้ได้ได้เต็มที่แล้ว
สวัสดีครับผมคลิปนี้เว้ยเดี๋ยวพาทุกคนไปชม story มันๆใน Star Town อีกแล้วนะครับผมก็เป็น story ของ SMD เสียไม่ได้นะผมเล่นกับ G2N กากินังสำหรับ story นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นหลังจากงานประมูลรถผ่านมาไม่กี่วันนะครับผมก็ story นี้เล่นกันที่ สิบห้า ใบเนาะเหมือนกับว่าทางด้านของ SMD เนี่ยยื่นเล่น สิบห้า ใบ ส่วนกากินังเองก็ไม่ปฏิเสธสำหรับ story นี้นะพร้อมเล่นนะครับผมแล้วก็มี สอง fight ใหญ่เมื่อวานนี้นะครับผมเดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยไปชมไฟ fight แรกเนาะในมุมมองของ SMD นะผมแล้วก็ fight ที่สองเนี่ยในมุมมองของ G2N กากีนังกันนะครับผม fight แรกเนี่ยจะเกิดขึ้นบริเวณแถวๆทางด่วนเข้าเมืองนะครับผมก็คือเกิดเล่นนอกเมืองนั่นแหละ ส่วน fight สองเนี่ยจะอยู่บริเวณแถวๆในเมืองเลยแถวหน้าธนาคารนะครับผมแล้วผมก่อนจะไปชมคลิปเดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยลองเข้าไปชมคลิปของผมก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยขึ้นด้านข้างตรงนี้เลยนะผมไปร่วมกิจกรรมสนุกๆกันนะผมทายปัญหาสูตรแก๊งนะผมก็มีของรางวัลให้ด้วยนะครับผมลองเข้าไปชมดูแล้วก็คอมเมนต์ตอบคำถามมา สิบห้าคำถาม ถ้าตอบถูกได้ของรางวัลไปนะผมส่วนของรางวัลเองเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนั้นไปหนึ่งอาทิตย์แล้วผมจะมาเฉลยพร้อมกับบอกสำหรับคนที่ตอบคำถามถูกเป็นคนแรกนะครับผมโอเค เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มชม story นี้พร้อมกันใน fight แรกในมุมมองของ SMD กันนะครับผมไปเริ่มเลย
เอ็นดีมึงเอาเข้าไป มึงเอาเข้าไปมึงเล่นตรงกลาง ไอ้นี่ตายมึงเอาไอ้นี่มา ตายอะไรไปล่ะ
หยิบมาหยิบมา มึงหยิบมาหยิบมา
สกายทำไปน้องสกายทำไปน้อง
กากไอ้เหี้ยกากกีกากากกีกา
ไอ้เหี้ยกากีเกลือนกากีเลือนไอ้เหี้ยกาก
มึงช่วยมึงชุบเพื่อนมึงชุบอะไรมันไม่มีอะไรกูบอกให้มันไม่มีอะไร
มึงไม่มีอะไรไอ้เหี้ยกาก
คนนึงกูคนนึงไอ้เหี้ยดันขึ้นไปมึงกัดกบมึงกบไปเยอะ
เฮ้ย
ไปอุ้มตบไปด้วยฮัลโหลอุ้มตบไป
เอาเพื่อนก่อน
เพื่อนมาดีเลยกันกินน้ำเพื่อนมาเลยมึงปล่อยเพื่อนนอนเนี่ยกันกินน้ำปล่อยเพื่อนนอนเนี่ยปล่อยเพื่อนนอนตรงกลางโง่เหี้ย กันกูกันกูด้วยกันกูด้วย
มึงเอาเพื่อนมาชุบมึงเอาเพื่อนมาชุบ ตายไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากีเหลือนมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอเล็กมานี่ดิมึง ควยหนึ่งหนึ่งรู้มึงไอ้เหี้ยกาก ไอ้เหี้ยแกกาก
เป็นเหี้ยอะไร
แล้วเป็นเหี้ยอะไรล่ะ
มึงเป็นเหี้ยอะไร มึงชูเพื่อนเลย ไอ้ขี้แอ๊กนี่
ชูเหี้ยอะไรมึง
ชูเพื่อนไปชูเพื่อนไปปล่อยขี้แอ๊ก ชูไปชูไปชูไปเพื่อนมึงชูไปเลย
โอ้ยเหี้ยกูโดนแต่ปืนกดว่ะ เฮ้ยอย่าชน มึงเอามาดิ มาดิ
เอาเดียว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 
พี่พี่ยิงยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ยิงยิงยิงหน่อยยิงหน่อยสวย
เอาดิเฟกน้อง
ครับพี่ ได้เดี๋ยวผมจัดให้แบบมันหมาเลย
เสียงหมดแล้วเฉินเสียงหมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเฮียอะไรมึงยังไม่หมดเฮียอะไรมึง
ยังไม่หมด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 ไปหาเพื่อนมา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  เกินแล้วมึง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 เกินแล้ว มึงเกินแล้ว กากินังมึงไม่ไหวแล้วมึงกักป่วยกักกักกักไอ้เหี้ยกากินังกักกัก โคตรกักกักไอ้เหี้ย
เอามาดิเฮียโฮปไอ้เฮียแกกากไอ้เฮียแกกินี ไอ้เฮียกาลากินี เฮ้ยกูโดนชนว่ะ
เฮ้ยชุบเพื่อนดิลงมาชุบเพื่อนดิ
มึงกลืนมันไปมึงไหวมึงไหวมึงฟังกูไอ้เหี้ยมึงกลืนมันไปเอ็มดี
โอ้ยเบต้าไอ้ควยไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเบต้า อะไรมึงมึงจะมาเอาเพื่อนเชี่ยเลยมึงมึงจะชุบเชี่ยเลยมึง
มันม่วงอ่ะเดี๋ยวเดมอนมาเตอร์เดี๋ยวเดมอนมาเตอร์เดี๋ยวเดมอน
กาจัดเลยยากากีปีไอ้คุย
เฮ้ยปิดมา
พี่เบลตายพี่ไม่ไหว
คุยอะไรเหี้ยไก่เหี้ยคนทรยศไอ้สัตว์มันคุยอะไรกูไม่คุยกับพวกวัวลืมตีนะ
วัวลืมตีดิมึงวัวลืมตีเลยมึงไอ้เบต้าไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเบต้า
ไม่ไหวหรอกไอ้น้อง
กูกูกูไอ้นี่กูข้าวได้ไอ้เตะดิ
มึงอย่าเพิ่งห่วงบ้ามึงปิดก่อน
ก่อน น้องปิดก่อนปิดประตูปิดประตูปิดประตูรูแปง
เพื่อนตีนี่มาแป๊บเดียวด่ากูอะไรตีแล้วเหรอวะไอ้สัส
เอาแล้วเป็นที่อะไรเหรอเอาเอาเอาแล้วเป็นที่อะไรเหรอมึงหนีดิคุยไอ้เหี้ยกะกีนัง มึงไหวเปล่า คุยไอ้กระจอกไอ้กระจอก
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เบต้ามึงโดนกูอุ้มแล้วมึงจะหนีไปไหนมึงไม่มีทางหนีหรอกไอ้เหี้ยเบต้า
คุยแก๊งอย่างกากไอ้เหี้ยจะซ้อมทำไมวะถ้าซ้อมแล้วเล่นได้แค่เนี้ยไอ้สัตว์
ตายอีก ไอ้กระจอก
เล่นด้วยกันเอ็มดีมันเล่นด้วยกัน
ไอ้เหี้ยฝีมือหาได้ตาม
เล่นด้วยกันดิฮัลโหลมึงรีบปิดมันมึงรีบปิดมันอย่ามั่วอย่ามั่วใจเย็นเพื่อนเย็นใจเย็นเอ็มดีมึงเล่นใจเย็นมึงเล่นใจเย็นมึงมึงไหวไปมึงคืนแล้วแล้วมึงไหวไปมึงเล่นใจเย็นมึงเล่นใจ เอาไอ้ตาโทษตาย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 กูชุบกูชุบกูชุบยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ยกยิงหน่อยพี่น้องพี่ยกยิงหน่อย
ตายอีกตัวนะมึง
มึงเอามึงเอาศพมันไปซ่อนด้วย
ตัวตลกแอดดับตัวตลก ตัวตลกแอดดับ
อะไรไอ้เหี้ยตัวตลก
เยอะไปตัวไอ้ไอ้ตายไอ้โง่ไอ้ควายขยะข้างบนข้างบน
มึงติดมึงมาติดมึงมาติด
ผมอ่ะโอเค
ไอ้ควายยี่อย่างเยอะอีกเยอะจัดเลย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบ
เอาดิชุบเพื่อนหน่อยดิไม่ตายไม่ตายเพื่อนไม่ตายเพื่อนโดนยิง
เห็นไหมศพกบอ่ะมึงกักด้วยมึงเอาศพไปซ่อนหน่อยมึงเอาศพไปซ่อนหน่อย
คุยแกกระจอกไอ้เหี้ยกากีเด้อกากีนี่
มานิดนึง
โอ้ยเหี้ยกลืนแล้ว
นะนะผู้หญิงด้านหลังใกล้ๆ
เอากลืนหมดยัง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 
เฮ้ยมันเหลือข้างในลึกๆกูเก่งกว่าที่
มึงเอาไปไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกกาย
ถีบไปหน่อยถีบไปหน่อยถีบไปหน่อย
ไม่เท่าไหร่
ถีบไปหน่อยยัดเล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 ย
ตัวมโนเป็นแรง
ชุบลำยัดเลยไปหลังไปข้างหลังไปข้างหลัง
คนอื่นมาด้วย
ยัดเลย
ไปมึงคนอื่นเนาะ
ข้างหน้าหน่อยได้ไหมไปช่วยข้างหน้าหน่อยได้ไหม ดันขึ้นไปดีมึงดันขึ้นมาเอ็ดีมึงดันขึ้นมา
อุ้มคามือคนละ
หาได้ตามข้างทางไอ้ขยะเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโดนด่าเลยเว้ย
มึงชนขนาดนี้เหรอได้ไอ้สัตว์
ตรงนี้มันชุบมันชุบ
โอ้หลุยกูรู้มันชุบแล้วมึงจะชนทำไม โอ้ไอ้หลุย
ไอ้เหี้ยใครแม่งปั๊มมันมีตาป่ะไอ้สัตว์
ไอ้หลุยเว้ยไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรเลยเว้ยไอ้เหี้ยแกงกระจอกโอ้หลุยหลุยมึงมึงไม่ต้องให้กูเล่นหรอกมึง
ฮัลโหลรีบปิดแล้วมึงขึ้นไปเล่นข้างหน้าน้องรีบปิดรีบปิดฮัลโหลตามไปตามไปตามไป รีบปิดอย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้นรถหนี
ใครขึ้นไปวะ
พี่มึงพี่มึงกับพี่ไก่ทอง
ไม่ไม่พวกเราขึ้นไปคนหนึ่งเหรอพวกพี่กูเห็นฝั่ง
รอกระทืบไปตัวนี้มึงรอกระทืบไปแค่นี้ดิรอมันจะเกิดมันจะเกิด
เป็นยังไงกันบ้างครับ fight แรกในมุมมองของ SMD ซึ่งอันนี้ผมได้คลิปมาใน channel หนึ่งใน YouTube เนาะชื่อว่า Lumax ไม่ใช่ใช่ไหมนะผมก็เป็นมุมมองของเฟกเสียไม่ได้เนาะ fight แรกเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเดือดจัดๆเลยอะเล่นกันแบบสุดเลยนะ ช่วงแรกๆเนี่ยผมมองว่ากากินังเนี่ยชุบได้ดีนะผมแต่ว่า team fight SMD ชุดนี้แม่งแข็งจัดๆเลยอ่ะแข็งมากอ่ะคือสามารถปิดตัวชุบกากินังได้ดีมากอ่ะทั้งที่กากินังเนี่ยชุบดีมากๆนะจากที่ผมมองด้วยสายตาเนี่ยกากินังตอนแรกเหมือนจะหมดเว้ยแล้วก็ลุกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่า SMD เนี่ยมัน fight แข็งจัดๆเลยชุดเนี่ยเลยเอาชนะไปใน fight แรกนะผมเดี๋ยวเราไปชม fight สองกันต่อในมุมมองของกากินังบ้างนะว่าจะเป็นยังไงนะผม
เฉินปลุกใจเพื่อนได้เฉิน
มาแล้ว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 
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ใจเย็นนะก็เป็นนะเป็นนะเป็นตัวเป็นชนเป็นชน
เพื่อนฟังเฉิน
มันบัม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 โซนไว้โซนไว้โซนสี่แยกไว้โซนสี่แยกไว้ฝั่งกูโซนสี่แยกไว้
กินน้ำกินน้ำโซนตรงสี่แยกสี่แยกไว้นะ
สี่แยกไว้สี่แยกไว้สี่แยกไว้
บัมแล้วโซนตรงสี่แยกไว้เพื่อนบัมแล้วโซนตรงสี่แยกไว้บัมแล้วโซนตรงสี่แยกไว้เว้ย
มุมดีๆเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวจะพังนะจะพังนะ
ออกวงออกวง
ไอ้เหี้ยเราก็ติด
ลงมาแล้วเฉิน
ลงลงเลยลงเลยเพื่อนรอลงเลยรอลงเลยรอลงเลยบ้านไหนมันเฮดตรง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 ไหนมันเฮด
มันเฮดตรงไหนมันเฮด
มึงกดลงเลยมึงกดลงเลยมึงกดลงเลยมึงลงเลยลงเลย
รถเขือรถเขือรถเขือ
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
ลงมาลงมาลง
ลงแล้วคุกกันไว้ก่อนลง
เพื่อนเพื่อนเล่นอยู่
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
ไว้ไกกินังกูไว้ฮัลโหลชน
ไปมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางสี่แยกมาตรงกลางสี่แยก
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางไปท่าชุบไปท่ามาชุบไปท่ามาชุบ
เฮ้ยมาทางขวาไกลนั่งมาทางขวามานี่มานี่ไกลนั่งมานี่
กลับไปมึงกลับไปเล่น
มาขวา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 พี่ขวาเลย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 ช่วยเพื่อนด้วย มียาดีๆมียาดีๆเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
ยัดเลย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 
เฮ้ยไกกินังเสียงยาหายเว้ยกากิกากอดีตกากิกากอดีตกูว่า
ตาย
กากิกาก
เอาไปเอาไปโง่ มาศพมาศพพี่มา ศพพี่มาชุบ
ชุบพี่เฉินอยู่กูชุบพี่เฉินอยู่กูชุบพี่เฉินอยู่กันหน่อยกันหน่อย ไกนังกันกันหน่อยกลับมาเล่นที่เดียวกันไกนังกลับมาเล่นที่เดียวกันกลับมาเล่นที่เดียวกันกลับมาเล่นที่เดียวกัน
กลับมาเล่นตรงกลางเพื่อนกลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางโซนไว้ กลับมาเล่นตรงกลางโซนไว้
พี่กินนะไปพี่นะไป
ภาพเดิมเลยกับกีนังภาพเดิมเลย
ภาพเดิมเชี่ยอะไรสัตว์ภาพเดิมอะไร
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยไม่มีพี่กูไม่มีวันนี้ไอ้
ไหวเพื่อนไหวไหวไหวไปเอาเพื่อนมาเลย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 
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
ชุบไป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  ชุบไปชุบไปฮัลโหลฮัลโหลตรงนั้นมาเล่นกับเพื่อนมาเล่นกับเพื่อนทางขวา
ตัวชุบเหี้ยอะไรมึงไอ้เออ
ลุกหน่อยลุกหน่อยลุกหน่อย
ภาพเดิมเลยกับกีนังภาพเดิมเลย
อย่าไปเพื่อนอย่าไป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 
มาเดียวเกมมันไม่ได้เก่งเลย
อย่าไปอย่าไปอย่าไปเอาเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเลย
มาเดียวเกม
เอาเพื่อนมาเลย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 ไหวโซนบ้านไว้โซนบ้านไว้ โซนบ้านไว้โซนบ้านไว้ แกกินน้ำโซนบ้านไว้แกกินน้ำโซนบ้านไว้ โซนบ้านไว้โซนบ้านไว้โซนบ้านไว้
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ไหวเพื่อนไหวไหวไหวโซนบ้านไว้
ไม่ไหวมันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กินน้ำมันไม่ไหวแล้วเว้ย
ไหวไหวแล้วไหว
มันไม่ไหวมึงบ่นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมันไม่ไหวมึง มึงบ่นเหี้ยอะไรกับกินน้ำเล่นตรงกลางกินน้ำเล่นตรงกลางกินน้ำเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางกินน้ำเล่นตรงกลางกินน้ำมาเล่นตรงกลางกินน้ำเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางโฟกัสเล่นกินน้ำเล่นโฟกัสเล่น
ขอพูดได้แค่นี้ดูไว้เชี่ยกันกิน
เอาพี่เฉินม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 า
ความเหี้ยอะไร
พี่เฉินพี่เฉินพี่เฉิน
ชุบพี่เฉินอยู่ชุบพี่เฉินชุบพี่เฉินอยู่ชุบพี่เฉินอยู่ควายไม่เหี้ยอะไรอ่ะอุ้มได้ใบควายกันต่ออุ้มได้ใบควาย
มึงไหวแกกินน้ำมึงไหวโซนบ้านไว้โซนบ้านไว้โซนบ้านไว้เพื่อนมาเลย
กลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกัน
มาชุบเพื่อนอยู่มาชุบเพื่อนอยู่
กระจอกกระจอก
กลับมาเล่นด้วยกันหน่อย
เอ็มดีมึง
ชุบมันอยู่ชุบมันอยู่
ไอ้เหี้ยแกขยะไอ้เหี้ยแก๊งสุดรวมพวกใครแก๊งตัวฟาร์มไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งสุดรวมไม่มีใครเอาไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปไม่เป็นไรเล่นไป เล่นไปเล่นไปเล่นไปชุบไปชุบไปชุบไปยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
หลังรถมาตัวนึงหลังชุบหลังชุบ
หลังมาแล้ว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 นะ หลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
รถชนรถชน
ไอ้มึงหลายรอบนะไอ้เหี้ยมึงชนหลายรอบนะไอ้สัตว์อย่าเล่นทุเรศใช่ไหมมึงอยากเล่นทุเรศใช่ไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไก่กินนางไอ้เหี้ยเรือ
ไม่ครับพี่ไม่ครับไม่ครับพี่
ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์โง่
ไหวกูยังไหวกูยังไหวไอ้เชี่ยกูยังไหว
ไหวเปล่าหลวงพี่
ไหวดิ เฉินกลับมากลางไฟเฉิน
ข้างหลังเพื่อนข้างหลังเพื่อนโดนกันมันข้างหลัง
นี่เฉิน
ตายเหี้ยตาย คุย
แกงมึงกากขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแกงตัวฟาร์มฝีมือหาได้ตามทั่วไปไอ้เหี้ยกาลีเป็นเชี่ยอะไรมึงโอ้ยเป็นเชี่ยอะไรมึง
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้วิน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 ตัว
เหี้ยอะไร
แก๊กใบกากีใบกากีใบ
ไอ้เหี้ยแกงกระจอก
เฮ้ยโหลเฟกน้องพาวเวอร์เยอะจังเลยอะเฟกพาวเวอร์เยอะจังเลยอะมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ขึ้นแล้วมึงขึ้นแล้ว
ยินพี่ตอนพี่ตอนยินพี่ตอนยิน
มึงมาดิไอ้เหี้ยควาย
อะไรอะไรเนี่ยอะไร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 เกิดนะเกิดนะอย่างนี้เกิดนะอย่างนี้เกิดนะอย่างนี้เกิดนะ
ชุบหน่อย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 ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เกิดที่อะไรไอ้เฉินมึงหลังทุบเลยถามไปเนี่ยอะไร
อะไรกูเป็นคนมึงเป็นอะไรล่ะแล้วมึงเป็นอะไรล่ะแล้วมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรกับกูมึงเป็นอะไรกับกูล่ะมึงเป็นอะไรกับกูล่ะแล้วมึงเป็นอะไรกับกู
เดี๋ยวไม่มึงก็ตัดเดี๋ยวไม่มึงก็ตัด
ตัดแล้วทำไมอะตัดแล้วทำไมอะตัดแล้วทำไมหรอตัดแล้วทำไมหรอมีอะไรหรอตัดแล้วทำไมหรอ
ไม่ได้แต่งมึงกากไอ้มึงมานี่ไอ้มึงมานี่มึงมานี่ไอ้กากไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยมึงจะเสี่ยงไอ้สัตว์เหี้ยอะไรไอ้โง่ไอ้ขยะไอ้สัตว์ยี่มึงจะไอ้สัตว์มึงยังกากเลยตัวมึงไงโง่ที่บอกไว้ให้ไอ้ควายเหี้ยดีเท่าไหร่ของรับมึงเข้าแก๊งไงโง่ไอ้เหี้ย
เป็นยังไงกันบ้างครับ fight สองก็คล้ายๆ fight แรกเลยนะ ช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนกากินังเนี่ยทำได้ดีมากนะ จากที่ผมดูสามารถที่จะ fight เนี่ยเกือบจะเอาชนะ SMD ได้นะผมแต่พอมาเรื่องถึงกลางๆ fight เนี่ย SMD รี fight กลับมาแล้วก็ปิดตัวชุบกากินัง ส่วนตัวปืนที่ยิงอยู่รอบนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตอตติเสียไม่ได้ ส่วนฝั่งกากินังเองก็คือบอสหมึกของกากินังเองเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเต็มที่ทั้งสองฝ่าย แต่ในวง fight เนี่ยวงนัวเนี่ยโอ้โห SMD แม่งเล่นโคตรดีนะผมจนในที่สุดนะผมก็สามารถที่จะเอาชนะ fight นี้ไปได้แล้วก็เปิดอุ้มนะผมส่วนกากินังเองก็พยายามจะใช้แผนดักตัวหลุด SMD เพื่อที่จะอุ้มสวนนะครับผมแล้วปรากฏว่าสกอร์ล่าสุดจากที่ผมติดตามเนี่ยเป็นฝั่งของกากินังนำด้วยนะผมด้วยสกอร์เก้าต่อ หก หรือเท่าไหร่นี่แหละอ่าก็แสดงว่า SMD อุ้มและก็เกมเยอะนะผมด้วยเมื่อวานอาจจะหน่วยงานเยอะส่วนกากินังเนี่ยสามารถที่จะทำสกอร์นำได้ถือว่าอุ้มทำผลงานได้ดีกว่า SMD ในวันแรกนะผมต้องติดตามชมนะผมในวันนี้ว่าจะมี fight ใหญ่เกิดขึ้นกี่ fight นะผมผมมองว่าน่าจะ fight เดียวจบนะผม fight ใหญ่และต้องดูว่า SMD จะอุ้มได้ดีขนาดไหน อาจจะ ถ้าเกมเหมือนเมื่อวานเยอะก็อาจจะทำให้ story นี้มันยืดเยื้อออกไปนะผมอืมส่วนกากินังก็ทำได้ดีถึงแม้ในวง fight เองเนี่ยจะแพ้ SMD นะแต่ว่าพอมาอุ้มตัวหลุดเนี่ยก็สามารถทำสกอร์ได้นะผมอันนี้น่าลุ้นเหมือนกันว่าจะพลิกหรือเปล่าอันนี้ต้องดูยาวๆนะครับผมสำหรับ story นี้ก็คือน่าจะวันนี้แหละน่าจะรู้แหละแล้วผมก็ไงก็ติดตามในคลิปต่อไปว่า story นี้จะจบยังไงนะครับผมก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ